เอาขอจะพูดด้วยนะครับนั่นแหละครับเป็นตัวอย่างให้น้องได้ดูหมายเลข4ท่านผู้ใหญ่แสวงเข้าเลือกหมู่ที่4โอเคผมเป็น4นักเรียนเล่นกีฬาได้หมายเลข11ผู้ใหญ่บรรเทาเขาคำ นั่งรู้เฉยๆที่เราสองมือน้องตบมือได้ด้วยนะครับหมายเลข23ขอรบกวนใช้ลดเสียงได้ไหมครับโอ้ย หมายเลข23นะครับท่านผู้ใหญ่วิเชียรสุตาผู้ใหญ่หมู่ที่1หมายเลข12ผู้ใหญ่กฤษณพงศ์ลีวิจิตรหมู่12หมายเลข3ท่านผู้ใหญ่วิไลศักดิ์บุญกงแก้วหมู่ที่3บ้านแก่ง หมายเลข8ผู้ใหญ่วินัยทองประเสริฐหมู่ที่8เดินสูง ข้อแฟนคลับเยอะหมายเลข2หมู่11เป็นผู้ใหญ่หมู่11มาที่อบตสนองอบตสนองตรงไปที่อบตใหญ่อบตใหญ่ไปย้อนกลับไปที่สันติสุขสันติสุขไปที่นายกติ๋มนายกติ๋มนายกติ๋มเสียบอลให้กับผู้ใหญ่ไพฑูรย์ผู้ใหญ่วิทูลผู้ใหญ่วิทูลเสียบอลให้สันติสุขตัดลูกนี้ขึ้นไป เอาละครับช่วงต้นเกมนี้ยังเป็นการตั้งรับของฝ่ายปกครองอยู่ลองพี่เลยเอาอยู่ที่อบตไป ลงครับโอ้ย โอ้ย ลองพี่อยู่นี่ไม่ต้องไปไหนหรอกไอ้ลองพี่ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่แถวนี้ อยู่ที่สมบัติทำลงไปมาเนี่ย บอกนิดนึงนะครับไม่ถึงเพนอบตเพนเสียบอลให้กับผู้ใหญ่วินัยพรประสาทไปที่ผู้ใหญ่กิตติพงศ์บอลหลุดไปถึง